มาครับ นางฟ้าเข้า 1 คัน Mazda 3 1.6 Sport Spirit ปี 12 ตัวนี้เป็นแฮชแบ็ก5 ประตูนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวพามาดูรอบคันนิดนึง ตัวนี้มีริ้วรอยการใช้งานนิดหน่อยนะ สเกิร์ตอาจจะมีรอยตรงนี้นิดนึงนะครับดูสีผิวสวยๆ เนียนๆเลย มีรอยสะเก็ดหินนิดหน่อยนะครับ แต่ขอขายสภาพนี้หน่อยเปิดราคาพิเศษให้ ผมไม่อยากเก็บเพราะว่ารถเดิมตะเข็บซอกเดิมหมดฮะดูคอนโซลนิดนึงฮะ นี่ครับพวงมาลัย multi เกียร์ออโต้นะครับ เครื่องเสียงจากศูนย์มาสด้าเลยนะครับ ดูเบาะหนังแท้จากโรงงานนะดิ ดูเบาะหนังไม่มีแตกนะ ปีกไม่มีทรุด เห็นไหมครับ เบาะหนังแท้ดูฮะ แผ่น scuff plate ด้านข้างยังมีพลาสติกแปะอยู่เลยนะฮะมาดูด้านนี้กันฟิล์มครบ กันสาดเรียบร้อยเบาะหนังแท้นะครับ หน้าหลังสวยๆเลยเนี่ยฮะสีผิวสวยๆเลยนะ สีเนียนไม่มีด่างนะ รถบ้านนะครับเนี่ยแม่แรงยางอะไหล่ครบนะครับ จากศูนย์เลยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดราคาพิเศษให้ใครสนใจนะมาสด้าคันนี้ บางๆ สีเดิมๆ เนียนๆ ได้ยางมิชลิน ได้ไฟโปรเจคเตอร์ไป หน้าสวยๆ แบบนี้เลย เดี๋ยวเปิดราคาพิเศษไปนะครับ เอาไปเลยฮะ 229,000 บาท คุณจะได้อะไรบ้าง ได้สภาพหัวน็อตเดิม หน้าเดิมหลังเดิม เอารับประกันหลังการขายไปเลยชัดเจนครับ 1 เดือน มีปัญหาดูแลทุกอาการ จ่ายแค่ 101 บาทเท่านั้นนะครับ 101 บาทเท่านั้น ฝากด้วยนะครับ คันนี้ใครจัดไฟแนนซ์ผ่อนเพียง 4,000 กว่าบาทเท่านั้น โทรฮะ 0655756336 ชัดเจนของจริง ราคายุติธรรมมาสด้า3ครับ